Tumdeedee Be Good สนับสนุนโดย ในปัจจุบันเกษตรกรมีมากกว่า 20 ล้านคนนะครับ ที่ต้องการการพัฒนาด้านต่างๆ รายการทำดีๆ Be Good ในวันนี้ พบกับโครงการดีๆ ที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยทั่วประเทศครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร มุ่งสร้างความยั่งยืนในภาคการผลิตของเกษตรกร โดยดำเนินโครงการแก้จน แก้จริง ใช้หลักการตามเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่มีการประยุกต์รูปแบบการผลิต และการใช้หลักการของการพึ่งพาตนเอง ให้สามารถเรียนรู้การจัดการการผลิต ตั้งแต่การวางแผน การใช้พื้นที่ การบริหารจัดการตนเอง การจัดการความสำคัญของการผลิตกับทรัพยากร การจัดการทุนแบบองค์รวม จนเกิดความเชื่อมั่นในวิถีการเป็นเกษตรกรนั่นเองล่ะครับ
ทางธกสเนี่ยนะคะเราจะเน้นเกษตรกรรายย่อยที่มีพื้นที่ทำกินไม่มากนักนะคะแล้วเราอยากให้เขาใช้แรงงานเฉพาะแรงงานในครอบครัวในการที่จะทำการเกษตร เราก็เลยทำโครงการนี้ขึ้นมาแล้วเรียกว่าแก้จนแก้จริงด้วยวิถีพอเพียงนะคะวิถีพอเพียงก็หมายความว่าในพื้นที่เขาเนี่ยในแค่พื้นที่เล็กๆ1ไร่เนี่ยเขาก็สามารถจะเลี้ยงตัวเองได้นะคะ
ธกส.พร้อมสนับสนุนเกษตรกรต้นแบบที่ผ่านการอบรมในโครงการแก้จน แก้จริง โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรนำความรู้ที่ได้รับไปขยายผลในภูมิภาคต่างๆ ทั่วประเทศต่อไปครับ ช่วงต่อไปสารพันดีๆ พบกับกิจกรรมเยี่ยมบ้านบางละมุง อีกสักครู่นะครับ
เด็กเป็นวัยแห่งการเรียนรู้ จึงต้องได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสม รัฐบาลมุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้เด็กไทยเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ด้วยโครงการอาหารกลางวัน น้องอิ่มท้องสมองแจ่มใส
ขอเชิญโรงเรียนประถมทั่วประเทศเข้าร่วมโครงการโดยขอรับรายละเอียดได้ทาง www.obec.go.th
น้องอิ่มท้อง สมองแจ่มใส เพื่อพัฒนาอนาคตประเทศไทยค่ะ
เปลี่ยนใหม่ให้หมดพวกเราจะรวยแล้ว ได้เลขล็อกจากสลาก3ตัวตรงๆน้องเอ้ย
เลขล็อกมันไม่มีหรอกมันมีแต่เลขหลอก
อย่าเชื่อจดหมายหลอกลวงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่อยากให้คนไทยถูกหลอก
อะไรเอ่ยถึงรวยก็เปลี่ยนไม่ได้
เพราะเมียแกไง
ช่วงสารพันดีๆ สนับสนุนโดย รายการทำดีๆ Be Good ในวันนี้นะครับ พบกับกิจกรรมดีๆ เพื่อการดูแลผู้สูงอายุ ที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางละมุง จังหวัดชลบุรีกันครับ พลตำรวจตรีอรรถกฤษ ธารีฉัตรผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และคณะผู้บริหาร เดินทางไปเยี่ยมผู้สูงอายุ พร้อมทั้งจัดเลี้ยงอาหารเย็น และมอบเงินสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ให้กับผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ในศูนย์นี้กว่า 300 คนเลยทีเดียวครับ
ที่นี่เป็นที่ที่เราต้องเลือกครับทำไมต้องเลือก เพราะที่นี่เนี่ยเกิดตั้งอยู่มานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ประมาณปี 2510 นะครับ โดยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับได้ทรงมาวางศิลาฤกษ์แล้วก็สมเด็จพระบรมก็ได้ร่วมเสด็จด้วย จากการนั้นกิจการดูแลคนชราที่นี่นะครับ ภารกิจตรงนี้ผมถือว่าสำคัญอย่างยิ่ง การเราที่ไม่ทิ้งกันนะครับ คนในสังคมนะครับ เราได้นำเงินจากความหวังและเงินอธิษฐานตรงนี้กลับมาให้ครับ และให้กำลังใจนะครับ ผู้สูงอายุนะหรือคนชราที่นี่ครับ เขาจะได้ไม่เหงา
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มุ่งเน้นกิจกรรมเพื่อสังคมให้กับประชาชนทุกช่วงวัยครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุคือช่วงวัยที่ต้องการกำลังใจและการดูแลเป็นพิเศษ ทั้งด้านจิตใจและสุขภาพเพื่อให้ใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข และยืนยาวนั่นเองครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโฮปความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย Tumdeedee Be Good